สวัสดีครับกลับมาพบกับโดมอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawand สาขาศาลายาครับวันนี้โดมก็จะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับเจ้าตัวกระบะนะครับเป็นตัวกระบะ King Cab Black Edition นะครับราคา 799,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวรถกันนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยว่าเขาให้อะไรมาบ้างแล้วท้ายคลิปเรามาคุยกันในเรื่องของตัวแคมเปญไปดูข้อมูลตัวรถกันก่อนเลยครับ เป็นยังไงครับเราดูข้อมูลตัวรถกันแล้วนะครับกับระบบความปลอดภัยของเขานะครับรับรองว่ารุ่นนี้นะครับที่ให้มา ไม่ด้อยกว่ารุ่นอื่นแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันถึงในเรื่องของตัวแคมเปญกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวกระบะ King Cab Black Edition ราคา 799,000 บาท นะครับลูกค้านะครับ รับไปเลยครับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษครับ 0% 48 เดือนนะครับหรือลูกค้าท่านใดต้องการผ่อนระยะยาวก็สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนหรือ 7 ปีครับ ส่วนลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็โทรหาโดมหรือทักมาได้ที่ LINE แอดด้านล่างนี้นะครับที่โดม พิมพ์ทิ้งไว้ให้นะครับแล้วก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆ นะครับก็คลิปนี้นะครับ โดมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ